Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอ่ะมาครับผมลุยกันครับผมสักหน่อยละกันครับผมทุนที่ 5,000 ท่านผู้ชมนะ ทุนที่ 5,000 จัดไปครับผมที่ player ก่อนแล้วกันนะครับเนาะเบาๆไปครับผม ทุนเยอะแต่ก็เบาๆไปอันนี้ก็จะเล่นลักษณะเหมือนเดิมผมนะครับเนาะในลักษณะของการ save ต้นทุนครับผมนี้ก็หน้าค่ายของ TNJ 123นะครับเนาะ TNJ 123เหมือนเดิมครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม เชาะมาเชาะไปเชาะมาเชาะไป5แต้มโดนไป1ดอกครับผมโอ้โห คือจังสั้นวะโอ้โหอ่ะปรับขึ้นแบบ limit หน่อยผู้ชม limited หนักๆหน่อย โอ้เปิดหน้ามาแม่งเล่นเขาให้เลยผู้ชม ไปครับผมเริ่มทบไปเรื่อยๆครับผมมา ทบไปเรื่อยๆครับผม แม่งห้องสวยมากผู้ชมนะห้องสวยมาก ห้องดูดิห้องถ้าสวยไม่สวยดูจากสถิติเขาไพ่หลักได้เลยครับผมห้องก็พอไปได้อยู่คุณผู้ชมนะ ยังไงครับผมโบกมือมา1รอบแล้วเปิดแรกกินเปิด2อยากกินอีกเลยครับผมสงสารพี่หน่อยเออไพ่คู่แตกหรือเปล่า ไพ่คู่ไม่แตกครับผม อ้าวหลังสวย ถึงไหมโอ้ยเรียบร้อยอ้าวเบิ่มมา1ดอกครับผม2,400สวย อ้าว กลับมาคืนครับผม กลับมาคืนครับผม 5,400ท่านผู้ชมสวย เย็บไปครับผมเย็บไปเย็บไปเอาเย็บไปครับผม เหมือนจะตัดลงตัดลงอย่างเดียวนะดูดิ แต่ว่าผมว่าต้องมีสักไม้แน่นอนที่ว่ามันจะทะลุท่านผู้ชม ดูได้เลยครับผมส่วนมากผมแถวหนึ่งท่านผู้ชมนะแถวหนึ่งเขาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะ3-1นะพอลงแถวสองแม่งต้อง2-1แน่นอน เอาหน้าสวยดิ อู้แม่งหน้าขอบเข้าเกินเอามัน3แต้ม เราสูงกว่า อ้าวสูงกว่าดิ7แต้มลังไงเรียบร้อยโดนครับผม โดนครับผมสวยมาอีก2,800โอ้โห มันไปเสียจังหวะไอ้ช็อตแรกเปิดมาเราเข้าเร็วเกินผู้ชมนะดีแล้วเราใส่ไม่หนักเราใส่ไป500ผู้ชมนะก็หน้ามืดไปครับผมนึกว่าแต่จะมืดยาวโอ้ย2-2ผู้ชม ต่อไปแถวที่3แม่งเสี่ยงว่ะผู้ชมนะ เนี่ยแถว1แถว2แม่งตัดกันอยู่แล้วอ่ะไปแดงแล้วกันผู้ชมมา เล่น step คู่แล้วกันอ่ะ เล่น step คู่แล้วกัน การเดินเงินนะผู้ชมนะการเดินเงินการวางให้แบบปลอดภัยก็ต้องวางไปลักษณะนี้นะผู้ชมนะ คือมี 5,000 ก็ไม่ต้องไปใส่ 6,000 นะผู้ชมนะเข้าเหนือครับผมโอ้โหมันน่าสูงว่ะ โอ้โหแม่งไม่ทันนะผู้ชม มันเปิดหน้า7มาแม่งสูงลิ่วเลยผู้ชม แต่บางห้องนี่หน้า7อยู่ยากนะผู้ชมนะแม่ง89 89อ่ะ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมยังเสมอตัวอยู่ครับผม ยังเสมอตัวอยู่นะ ไปครับผมน้ำเงินไปแม่งทะลุจริงครับผู้ชมทะลุจนได้ผมทะลุต่อเลยครับผม <laughs> ทะลุต่อเลยครับผมมา จะโดนไหม ทำหน้านิ่งเกินน้องหมวย <laughs> หน้าไม่รับแขกเลยผู้ชม แต่ว่าผมให้เห็นไม่ได้ผู้ชมนะให้เห็นไม่ได้ผมว่าต้องเบลอภาพไว้ครับผมเดี๋ยวผมจะอยู่ไม่ได้ครับผมนะครับเนาะ โอ้ยมันหกแต้ม เอาชน โอ้โหไปเสียโบนัสไปดิโอ้โหเสียดายไปเยอะด้วย มันกินโบนัสเราง่ายๆเลยว่ะผู้ชม โห กินโบนัสหนักเลยครับผม500ไปใหม่ครับผมไปใหม่ ไปใหม่เอา500กินใหม่ดิ อย่าเสมออีกนะเสมอเสียโบนัสดิผู้ชมนะ ไม่น่าจะมา3หรอกเสมอเราต้องใส่ผู้ชมนะ มาแน่น้ำเงิน ลงไหม ลงไหม เชาะมา2มาดิเท่าไหร่วะเนี่ยหน้าอะไรวะน่ะ โอ้โหแม่งป๊อก9โอ้โหถ้าเราใส่ฝั่งแดงไปโบนัส500นี่ได้เยอะนะผู้ชมนะแม่ง90นะน่าจะ10ต่อนะผู้ชมนะ โอ้โหแม่ง5,000เลยนะ เหลือ2,500ว่ะ ไปครับผมลงแม่งแต่น้ำเงินเลยมามันจะลงไหม มันจะตัดจะลงไหมอะ ผมไม่ได้เอาไปครับผม ใจแข็งสู้น้ำเงิน 5มาดิขอบ <laughs> ขอบอีหยังวะนั่นไงขอบฝั่งนู้นครับผม เรียกมาโอ้ย8หลังอย่า9ก็พอเรียบร้อย สวยเปิมมาครับผมโอ้โห80 9,000ครับผมมาดีมาดีโบนัสแตกครับผม ไม่รู้มันได้กี่เท่าคุณผู้ชมนะ 2,000 เราใส่ไป 2,000 แล้วก็โบนัส500เนาะได้มา 9,000 โอ้โห10เท่าเหรอวะเนี่ย10ต่อแล้ว10ต่อหรือ8ต่อคุณผู้ชม โอ้โห 9,000 เลยว่ะเอา เรียบร้อยโบนัสแตกจนได้ครับผม เพราะว่าค่อนข้างห้องนี้ห้องไอ้แต้มมันจะห่างกันเยอะมากคุณผู้ชมนะแต้มห่างเยอะนะกินกันเยอะอยู่ มันไม่ค่อยแบบ5 5 6 4 5อย่างนี้ก็ใกล้กันไม่ค่อยได้โบนัสคุณผู้ชมนะการที่จะเล่นโบนัสก็ลองสังเกตการห่างแต้มดูครับผมว่าควรใส่ดีไหมห้องนี้ ถ้าเกิดว่าห้องที่แม่งแต้มห่างๆคุณผู้ชมน่าลุ้น3 ต่อโอ้ยไม่เงาอีกแล้ว8 3กำไร 3,000นะผู้ชม โอ้โห ไปน้ำเงินครับผมชอบมักอีหลีครับผมกับน้ำเงินนี่มา ขอสัก10,000พอมาเพื่อน โชะไหมโชะไหม โชะไหมเอ่ย มาดิฟาบมาหน้า6อุ้ยมันหน้า9เอาเรา7แต้ม เฮ้ยเรา8แต้มโอ้โหเรียบร้อยถ้ามันขอบแล้วงานเข้าครับผม8-7โอ้โห เอาหวาไปดิ โอเคครับผมก็พอดีกว่าครับผมหนีครับผม10,000พอนะผู้ชมนะ10,000พอครับผมนะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ